โอ้ดอกแรกแบกหมานครับผม เป็นตาพูนตาเด้อจ้า
เออ เก็บของเหลือจากเขา
<laughs> เห็ดผึ้งอะไรครับเนี่ย โอ้ผึ้งหวานครับ นี่ครับเห็ดผึ้งหวานขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้พามาที่ป่าคนาครับ เข้ามาก็เห็นเขา เอาเห็ดตับเต่าลงไปคนละสองตะกร้าสามตะกร้าครับก็จุดประกายความหวังเลยครับ ก็เลยมาดูที่ของตัวเองตรงนี้ครับที่เคยเก็บครับ มาก็มีอยู่นะครับ แต่ก็มีร่องรอยการเก็บของคนอื่นไปบ้างแล้วครับ แต่ก็ยังมีเหลืออยู่ครับ
นี่จ้า
นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ สามสี่ดอกครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับผม ครับไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะหมานกันหรือเปล่าครับ เราจะได้เยอะไหมครับ โอ้ยเห็ดตับเต่าขึ้นครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับผม ดูว่าคอมเมนต์อะไรมาเล่นๆก็ได้ครับ แมวออกลูกอะไรเงี้ยครับ <laughs>
ไม่ออกลูกมาเก็บเห็ด
เห็ดตับเต่าครับตรงนี้ โอ้ยดอกกำลังงามๆเลยครับ
นู่นวะนี่ให้ไปก็
ดูครับมองไม่เห็นเลยครับ ต้องเขี่ยใบไม้ครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้อีกดอกครับมองเกือบไม่เห็นครับ โอ้ยดอกกำลังพอดีเลยครับวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะบานครับ ดูครับ สีเดียวกันกับใบไม้นะครับ ขนาดนั่งมองแล้วยังสังเกตยากเลยครับผม ดูความมองยากของเขาครับ ตรงนี้สามดอกเลยครับ ต้องนั่งเล็งครับตรงนี้ นี่ครับต้องนั่งมองใต้ต้นอะไรเตี้ยๆเนี่ยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งอันครับผม โอ้ยขาใหญ่ๆเลยครับ อืม
ดอกเดียว
โอ้ตรงนี้ดอกงามๆเลยครับ
นี่สวยงามจ้ะ
นี่ครับขึ้นมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ครับ สองดอกครับ ดูครับอยู่กันแบบนี้นะครับมองเกือบไม่เห็นครับ ต้องนั่งชะโงกครับ ครับ ตรงนู้นเจอแล้วครับ
นี่จ้าเล็กๆเลย
เล็กๆครับ นี่ขึ้นมาทางนี้ครับนี่ โอ้ดอกงามๆเลยครับ ขึ้นมาทางนี้ด้วยครับ โอ้ดอกสามดอกตรงนี้สวยๆเลยครับ
ร้านนี้ นี่ตอนนี้ตอนนี้
นี่ครับโอ้โหดอกงามๆเลยครับ ตรงนี้สามดอกครับ นี่ครับโอ้โหดอกอวบๆขาตันๆเลยครับ
นี่จ้านี่จ้า นี่จ้า
ทางนู้นก็เก็บเอาเก็บเอาครับ
สวยๆ
นี่ครับ โอ้ตรงนั้นครับ เก็บเลยจ้ะ โอ้เยอะอยู่นะครับตรงนี้
โน่
อุ๊
โน่วะ
กระเด็นกระดอนกลิ้งนะครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ถึงก็ต้องคลานดูเลยครับ นี่ครับมองยากมากครับ โอ้ผมเดินผ่านมาทางนู้นสี่ห้าสามสองสามดอกเลยครับ ไปยังไงเนี่ยคลานอยู่ตอนนี้ นี่ ครับทางนู้น เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับโอ้ขาสวยๆเลยครับ สองดอกตรงนี้ครับ คนเก็บทางนู้นครับ
นี่ค่ะตันตันโอ้โหนี่นี่ อยู่ใต้
ต้องนั่งมองดีๆเลยครับ
นี่ขโมยเดียวตรงไหนนี่
ตรงนี้อีกดอก นะอู้นี่ขึ้นไปทางนู้นครับ
นี่
เก็บเลยเก็บเลย เป็นแถวเลยครับทางนู้น
นี่
ครับ
ตูมจุ่มจุ่ม
ตรงนี้ครับเจอเห็ดปลวกหนึ่ง หนึ่งดอกครับ ตรงนี้ครับก็ร่องรอยเขาเก็บเลยครับ ดูครับใบไม้กระเด็นกระดอนหมดเลยครับ ลงเหลือไว้ให้ตรงนี้สองดอกครับผม นี่ครับ ดอกน้อยๆตรงนี้ครับ เหลือตรงนี้สามดอกครับ หนึ่ง สอง สามครับ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของผมเลยครับ เวลาผมมาเก็บผมก็จะมาสังเกตตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้ขึ้นครับที่อื่นก็ขึ้นครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ขึ้นครับ แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้ คนรุยเยอะมากเลยครับ <laughs> เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งใหญ่ครับ เขาในทั้งลูกครับมันขึ้นเห็ดนี่ครับ นี่ครับตรงนี้เหลือจากเขาสามดอกครับ นี่ครับมองเกือบไม่เห็นครับ ถึงได้เหลือครับ ด้วยความมองยากของมันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันครับ เพราะว่า คนเก็บเขาคนเก็บก่อนเขาก็จะเหลือให้เราบ้างครับ <laughs> นี่ครับ มันมองยากครับ
ตัวเอง
ตรงนี้ครับสามดอกน้อยๆสี่ดอกน้อยๆครับ เป็นกอเลยครับ ตรงนี้ครับมีแต่ร่องรอยเขาเขี่ยใบไม้เก็บครับ นี่ครับเหลือบ้างอยู่ครับ เก็บเรื่อยๆครับ สะสมครับ <laughs> ตรงนี้สองดอกครับ ดูความเหมือนครับ เหมือนใบไม้เหมือนดิน แต่ดอกสวยๆอยู่นะครับ ตรงนี้ ดูครับ นี่ครับ ดอกอวบๆใหญ่ๆเลยครับ โอ้เจอเห็ดโคนด้วยครับกำลังขึ้นสวยๆเลยครับ นี่ครับเขาเดินเตะหงายท้องเลยครับ เขาหรือเราไม่รู้ครับ น่าจะเขาครับเพราะผมยังไม่ผ่านตรงนี้ครับ <laughs> เห็ดปลวกครับโดนแมงกินไปครึ่งหนึ่ง เอาได้อยู่ครับ <laughs> โอ้เขี่ยกระเด็นกระดอนครับ เก็บเลย โอ้อันนี้เคลียร์หาถึงได้เจอโอ้คนเหยียบไปแล้วครับ ไม่น่ามันโผล่ไม่พ้นใบไม้ครับ คนนี้เขี่ยใบไม้หาครับ นี่ครับ
กำลังตุมๆอยู่ใต้ตอง
เจอคุณตากับคุณยายครับได้เยอะแยะเลยครับ
เนี่ยคือไหนนะ
นี่เราเราไม่
นี่ครับ
เรามือ
ดู
เปิดมือ
เยมัดเบิร์เหมือนไตเดอร์บัด นี่ครับดูครับ โหหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆครับกับหนึ่งกระสอบครับ
นี่เครื่องปุ๋ยเลยแก
นี่ถุงปุ๋ยแบบหนักๆเลย
หนึ่งกระสอบปุ๋ย ของแท้ครับแกบอกว่าลงมาจากไอ้ขึ้นมาจากข้างล่างครับ
เออนี่
อุ้ยดอกสวยๆครับดูครับ
มีแต่ดอกสวยๆอันนี้ดอกสวยถุงปุ๋ยนี่
บ้าน
โอ้หนึ่งกระสอบเลยครับ
ถุงปุ๋ย
เดี๋ยวขอแบกดูหน่อย
นะ
ไอ้ไทยจะเกลือ ตาแบกมายังไงเนี่ย
ใช่
ตาไปมา ตานั่งเยี่ยว
โอ้ ไม่ใช่เบาๆเด้อพี่น้อง
สิบกิโลยี่สิบกิโล
เกือบ
เออไม่อยู่หรอกยี่สิบ
อืมโยโย
ดู
อย่าได้ละ
เนี่ยคุณตาคุณยายแกไปเก็บมา
เออได้
แข็งแรงมากครับ
ได้ตุ้มนะตุ้ม
อืม
อันนี้อันตูมครับอันบานแกแยกไว้
อันตุ้ม
อันบัน
โน่นครับ
งานบานแยกแล้ว
อันนี้อันตูมครับอันนู้นอันบาน โอ้ยว่าจะขอตามไปมาไม่ทันแกครับ
นู้ไม่ทัน
ก็เยเลี้ยวน้องสึงเกียงกันน้องไอ้โอ้ยหนูไปตามตาแหละหนูคิดว่าหนูมาตามตาถูกแล้ว
มาตอนมาตอนแก มาตอนแกขึ้นมาแล้วครับ
เขาว่าหนูมาตามตาน่ะถูกแล้วพอไปถึงแกเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเก็บจนแกเอามาไม่
ถาม
เอา
หมด
กิยัวกิยัวคนกลางไปได้ให้ตกกิยัว
มันเยอะนะ นี่ไอ้กระสอบ
ไปทำยังไง
ชอบมากครับ
ถุงปุ๋ยอย่างนี้นะ
ไวมาเขาเอาไป
เวลามาแล้วเจอเจ้าถิ่นครับผมก็ได้สอบถามข้อมูลอย่างเงี้ยครับ
ไปใส่ให้เมียแกไอ้ไอ้ถุงอันนี้ วัวแก ทีนี้แกมาแกถอดเสื้อหมดเลยมีแต่ยามองพร้อมเลย
<laughs>
ไปแล้ว
เหลือแต่เสื้อ
ไปเก็บตัวเนาะ
เกือบจะเหลือแต่เสื้อ
คุณยายแบ่งให้ครับขอบคุณมากครับโอ้โห
เออนู่นเลือกกับเสื้อของโจรกับแบบตัวน้องเขา
เกิดโอยเต้ไม่ดะสกัดเลย
มา
นี่ครับ คุณแม่แบ่งให้ครับ <laughs> ได้ทำคอนเทนต์ครับเต็มตะกร้า
เต็มตะกร้า
<laughs> ได้เต็มตะกร้าแต่ครับแบงค์ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า เจ๊เองก็ชนะนุสาเบแต่รีกรีกโตโกนประสามัวทำบ้านลวกเต้
ตาบาคุณ
แจกจ้าจ้า
คนตามุยคุณจ่าจ่าเดินมัวตามเพลาเลยโต
คนภาษามวยมัวนะแบนะมวยเจียเอาแต่จ้าจ้า
โอ้ย
บาท
เอง โอ้แบ่งจ้าจ้าเนื้อนดก็คลักกับมัวแค่ก
เทน่าเนาะบอกแค่ จ้องมัว
บาท
กกกเนาะ
จ้องมัวจ้องคุณ
เนี่ย เนี่ยចង់ឃើញមកនៅក្នុង រថរស់តារកផ្លូវណា
จ้า จดมัวก็กันเชยจรัดกกกกก
បាទ หน่อยបាទ
แม่จุดกี่มัวกึ่งแบจ้าจ้าอยู่ตัวใหญ่ยะ เราก็ดักทางอ่ะหกคูณสิบสี่ก็เฮ้ยนักไปทองไปทองไปทอง
บาท
อ่าอย่าไปตุก
นี่ครับได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วครับคุณยายแบ่งให้ครับ
ตึกนู้นนู้นมันดักไหมนะมันกันแตะเอา
คุณตากลับก่อนแล้วครับ ได้เต็มแล้วครับ บอกที่อยู่ครับแต่ไปไม่ถูกครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาแถวเนี้ยครับผม
ទៅទៅ บอกกุญแจให้บอกอะไรไอ้ที่รัก
ตอนนี้ผมก็ ลองลงเขาไปตามคำแนะนำของพ่อเมื่อกี้ครับ แกบอกว่าลงเขาไปตรงนี้ สามขั้นครับ เราก็จะมีที่แบบ โล่งๆ เป็นเนินๆให้หาครับ ก็ลองมาดูครับ มาคนเดียวครับ อีกคนลงไม่ไหวครับ ก็ให้หารออยู่ตรงรถตรงข้างบนครับ มีทางอยู่นะครับแต่ ทางค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ เหมือนก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับตรงนี้ลงนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาได้หนึ่งขั้นแล้วครับ แล้วก็ลงตรงนี้อีกครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงข้ามคลองตรงนี้แล้วครับ ที่คุณตาบอกว่าข้ามคลองนี้ไปครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับ ทางเหมือน เคยลงมาครั้งหนึ่งครับแต่ว่า กิ่งไม้มันล้มทับเยอะครับก็เลยจำทางไม่ค่อยได้ครับ เจอเห็ดตับเต่าดอกเบ้อเริ่มเลยครับตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมหลงป่าแล้วครับ หาทางกลับยังไม่เจอเลยครับตอนนี้ ดูครับดอกนี้ ดูครับเทียบกับมือ โอ้ยดอกเบ้อเริ่มเลยครับ ชื่อไก่ป่าตายครับ อะไรไม่รู้ครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ แต่ไม่กล้าเอาหรอกครับเก็บไว้นี่ ตอนนี้ก็จำทางออกได้แล้วนะ สรุปคือลงมา แล้วเห็นตับเต่าสองดอกครับ มัวแต่ลงครับ ขึ้นเขากลับมา จะถึงรถแล้วครับ เจอข้างทางตรงนี้ตรงที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ครับ ผ่านไปไม่ได้ดูครับตรงนี้ครับหลายดอกเลยครับ ทางนี้ด้วยครับ เดี๋ยวจะลองหาแถวนี้แป๊บหนึ่งก่อนครับ นี่ครับมีอยู่นะครับแต่อยู่ใต้ใบไม้ครับดูครับดูยากมากเลยครับ โอเคแล้วอันนี้ แมงกินขาหมดแล้วครับ เนี่ยครับขึ้นข้างทางเดินตรงนี้เลยครับ เดินไปเมื่อกี้ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ ก็หมานเกือบเต็มตะกร้าครับ เพราะว่าคุณยายแบ่งเห็ดให้ครับ คุณยายก็ได้เยอะครับก็แบ่งให้ครับ ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะให้คุณยายพาไปเก็บนะครับ ขอเบอร์โทรคุณยายไว้แล้วครับ คุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บสำหรับวันนี้สวัสดีครับ